อะไรครับ อะไร คุยอะไร คุยอะไรครับ ฮะฮะฮะคุยอะไรครับ อ่าเสียงดัง เสียงดังเลย ครับ อ่าเออ ทำไมอยากลุกแล้วนะ อยากลุกแล้วเหรอ อ่า น้องธนาครับนะ โอ้โห โอ้โอ้อยากลุกแล้ว เฮ้ย ครับ อ่ะลุกมาลุกมาแล้ว ลุกมาเลย เออพูดเก่งคุยเก่ง คุยเก่งนะ อ่ะลุกมาลุกมาแล้ว อ่ะลุกมา แม่แม่ โอ้ยแม่ช่วยนะ เออ เออ อ๋อครับ ครับผม อ่าแม่แหละอ่าเดี๋ยวแม่ช่วยเดี๋ยวแม่ช่วย อ่า โอเคโอเคเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้ม อ่า <laughs> ครับ